วันนี้มาดูวิธีผ่ามะพร้าวนะครับ แบบบ้านๆนะครับ
ยายทำขนม
ยายอยู่ท่าตูมนะครับ แกจะพูด ภาษาเขมรนะครับ เป็นคนไทยนะครับ แต่พูดเขมรนะครับ วิธีการผ่านะครับ
พูดทีหลัง
ชาวบ้านเขาจะเอามีดเฉาะลงไปแล้วก็จิ้มนะครับ จิ้มขึ้นมาจิ้มขึ้นมาไปทีละนิดรอบๆมะพร้าว
อันนี้มันกำลัง จะออกหน่อ เดี๋ยวข้างในต้องมีจาว
มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพามากินเจ้าบักพร้าวนะครับหน่วยนี้นี่มันกำลังสิออกนอ สงสัยสิมีเจ้าเดี๋ยวมึงข้างในนะครับ จะดูว่าเจ้ามันใหญ่ขนาดไหน เจ้าบักพร้าวนี่แซ่บนะครับ พี่น้องคนไหนยังไม่เคยกินนะครับ
ข้าวอะไรเปลือกหนาแท้ โอ้ย
มันเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับผม เออผมจะบอกนะครับว่าคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ของผมนะครับ จะพูดได้หลายภาษานะครับ อย่างผมนี่พูดได้ไทย ลาว สวยนะครับอ่าแล้วก็มีเขมรนะครับอ่าชาวบ้านนะครับในละแวกเดียวกันก็จะพูดเขมรได้สวยขอมนะครับ คนสุรินทร์นี่จะรวมหลายภาษาเลยนะครับ ภาษาท้องถิ่นของคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ คนสุรินทร์นะครับ จะพูดกลางนะครับ คือภาษาไทยนะครับผม แต่ถ้าหากว่า ชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านเขาก็จะพูดตามภาษาถิ่นของเขานะครับ หมู่มันจะมีหมู่บ้านลาว หมู่บ้านกุย เลี้ยงช้าง สวยเลี้ยงช้าง ภาษาเขมรนะครับ พูดภาษาเขมรแล้วก็พูดสวยนะครับ แต่สวยนี่จะดีอย่างหนึ่งคือ สวยนี่เขาจะพูดทั้งเขมรก็ได้ ทั้งสวยก็ได้ ไทยลาวเขาพูดได้หมด แต่เขมรนี่ก็จะพูดไทยลาวเขมร แต่สวยนี่เขาพูดไม่ได้ หมายถึงว่าภาษาสวยพูดไม่ได้ แต่คนสวยนี่พูดได้ทุกภาษาเลย ไม่ว่าจะไทยลาวเขมรสวยนะครับ คนสวยนี่จะได้เปรียบนะครับ คนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขาจะเก่งนะครับ ยอมรับว่า แต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นทุกคนหรือเปล่านะ คนที่พูดสวยได้ เขาจะพูดได้ทุกภาษาเลยนะครับผม
อันนี้เอามาจากสวนป่ะ หรือว่าของแม่
ของแม่
หลังจากที่เฉาะรอบๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ดึงนะครับ
เราซื้อของประเทศโน่น
ดึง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 ออกให้หมดเลยนะครับ ตรงเปลือก แถวนี้ลูกลูกมะพร้าวแก่นะครับ ลูกละสิบบาทนะครับ
ลูกละสิบบาท
นี่คือดูจาวมันเด้อทีนี้ นี่กำลังจะออก อันนี้ไม่รู้จาวมันจะเหลือไหมนี่ แต่มันก็จะบำรุงต้นมันเลย มันบำรุงหน่อมัน
จาวมะพร้าวเรามันจะอร่อยนะครับ มันจะไม่หวานมาก แล้วก็มันจะมันๆนะครับ น้ำมันจะดูดน้ำมาที่จาวมันอร่อย ก็ค่อยๆลอกออกนะครับ ตีตีตีแล้วก็ดึงอ่ะดึงลอกออกลอกออกไปเรื่อยๆให้รอบกะลามันนะครับ กะลามะพร้าวตัวนี้โอ้มันมีหลายตาจังลูกนี้
อืม มีสองสองตาใช่ไหมนี่แม่เขาเรียกสองตาหรือสองรู
สามตา
สามสามตา
อันห้าตาก็มีดิ
บอก
โอ้พวกที่เขา ชอบอนุรักษ์ไว้ ห้าตา
บางลูกมันมีถึงสองหน่อไหมสองหน่อ
สองนอ
เคยมีไหม
มันแฟดบอก
ใช่
มันก็แฟดเหมือนกันนั่นแหละ
เจ้าแฝดขึ้นก็มันขึ้นสองหน่อเจ้าแฝด
กะลามะพร้าวนะครับถ้าตาเยอะๆนะครับ ชาวเขมรนะครับเขาจะเอาไว้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับบางคนก็เชื่อทางไสยศาสตร์นะครับ ถ้ากะลาตาเดียวนะครับมันก็จะขลังนะครับจากธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าหากว่ากะลาแปดตานะครับ
ขันมา
เขาเคยซื้อขายกันนะครับสองแสนบาทนะครับเดี๋ยวจะได้ดื่มน้ำแล้วก็กินจาวมะพร้าวแล้ว
ขันมา
อันนี้ก็ได้มั้งน้ำน้ำกินอยู่บอกน้ำมันไม่
ก็เทด้วยกันไม่ได้ปะ
ไม่รู้ก็มันไม่หวานไม่ใส่ด้วยกัน
ใส่ด้วยกันเลย
ใส่ไปงั้น
มีน้ำบ่
ลองดูสิ
ใช่มันแห้งหมดแล้วบ่
เออใช่มีจาว
โอ้มีจาวถ้ามีจาวไม่ไม่แน่โอ้มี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  มันจะออกหวานมันตัวเออมีนิดเดียว คอยดูนะจาวมันจะเป็นยังไง จาวใหญ่ไหมหรือว่า
เต็มเลยบึ๊บ
โอ้ นี่ใครใครไม่เคยกินจาวมะพร้าวนี่จะได้กินจาวมะพร้าวแซ่บ มันจะออกแบบนุ่มๆมันไม่หวานมากแต่มันก็แบบเขาเรียกว่าหวานหวานแหลมๆ หวานหน่อยๆมันฟองน้ำ
มันฟองน้
อ่ะ ต้องเคาะตรงนี้ ขอจานหน่อย ไม่ต้องจานก็ได้มั้ง ให้เอาออกมาดูเป็นยังไงบ้าง น่ากินไหม
ในช้อน
ำไอ้
จาวมะพร้าว
งัดเอา
จาวมะพร้าว นี่แหละคือจาว ลองกินดู อยากกินเลยแม่
กินไป
นี่ลองดูนะ เป็นอย่างนี้ จาวมะพร้าวเป็นอย่างนี้ อืม มันจะมีน้ำมะพร้าวอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
อืม
เป็นปันที่เนี่ยเนี่ยโดตโนดลวน้องเพชรบุรี
น้ำ
ใจรู ยกรบเยอะนี่
มันจะมีน้ำมะพร้าว
สโนตึกว่า
น้ำมะพร้าวอยู่ในจาว
โนโน គេគឺខែដាក់ត្រង់ លក់ ទីទៅណា ហើយថ្ងៃប៉ុនពី ញងទេបើនិយាយទៅ
น้ำมะพร้าวในจาว อืม มันจะออกหวานหวานนิดนิด
ชอบเนาะ
ออกหวานหวานนิดนิด
เออน้องอันคุณน้อง
มันก็ไม่ได้หวานมาก
โอ้เนี่ย
ออกหวานหวานมันมันอืม
เธอลังเกิดอาชีพ ยังก็รวมกลุ่มเนี่ยเธอ
อืม โอเค เห็นไหมมันจะอมมันจะอมน้ำมันจะอมน้ำมะพร้าวไว้ นี่มันหยดลงไป เห็นไหมครับ เนี่ยมันมันมันก็เป็นฟองน้ำนั่นแหละมันก็ซับ คือมันไม่ได้หวาน มากและมันจะออกมันมัน อืม อร่อย มันมัน แซ่บอีกอย่างหนึ่ง แซ่บเติบแซ่บเติบ หวานหวานอืม กินกับน้ำมะพร้าวอ่อน ก็แซ่บ พูดเลยไปก่อน
อร่อยอร่อยจะงัน
ไหนพูดพูดแต่อย่างนี้นะ
จะงัน
จาวมะพร้าวอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
กពី កពីដង
ลิงโดง แม่ลองหยิบกินดู
จะงันใหญ่จะเคลียนะเฮ้ย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ภาษาท้องถิ่นของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ของคนภาคอีสานนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ